คดีนี้ไปดูตำรวจใหม่กับภารกิจดูกล้องสวัสดีครับผมรอม้อยตรเอกจำเนียรคุณนอันเคงีเคงรองสวัสดิ์ปัติามสตานีงตรวจกองบาการนะครับไปช่วยงานสอบสวนอดีเกิดเหตุรถชนกันน้องคนนี้เป็นตำรวจจบใหม่แมมฟิตมากครับไฟแรงมากเลยอยากทํางานโอ้โหมาถึงก็ฟิตเชียวโอ้ยหไหนทํางานทํางานทํางานอยากทําเหลือเกินมาจ้าครับมีงานอะไรผมรับใช้ผมยินดีครับ เออพอดีมีเหตุชนกันนะเพิ่งเกิดเลยเองไปเช็คดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิได้ครับผมอะรีบไปใช่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ไหนต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเขาจะส่งงก์ไปที่ห้องสอบสวนในโรงพักครับคุณตำรวจใหม่เอาไปดูเลยว่ามันเกิดเหตุยังไงแล้วคุณลูกพี่ตำรวจก็รอผลอยุ่นานไม่เห็นออกมารายงานผล<ด>ให้ดูเลยนา,านาเลยนะยังไม่กลับารายงานมันไม่ดูกล้องที่ไหนวะเนี่ยจริงเลยครับนายไม่เห็นมีใครดูกล้องเลย ถ้ามันหายไปไหนลัวมันดีกว่าเอ้าไปไหนอะเฮ้ยให้เองมาดูกล้องเนี่ยทำไมถึงไม่ดูผมก็ดูอยู่เนี่ยโกหกในห้องยังวางเปล่าอยู่เลยนี่ของเองที่ไหนก็ที่เกิดเหตุนะครับฮัลโ้ลไอ้เฮะไปยืนจ้องกล้องวงจรปิดที่ถนนคุณพระทิ่นี้ได้ด้วยเหรอเองไปดูอะไรที่เกิดเหตุเอาพี่ก็พี่ให้ผมดูที่กล้องถ้าไม่ดูกล้องที่เกิดเหตุเราจะให้ดูกล้องไหนครับแถนออกตกใจเหมือนกันปะเนี่ยแล้วไง ไปดูกล้องที่เกิดเห็นแล้วสวยไหม,มก็สวยครับโอ้โอไม่รู้จะพูดอะไรเองดีเนี่ยพูดได้เลยครับผมกลับออรถกัอกลับเถอะตทโตตาเถนหกตกใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นเด็กใหม่ทุกอย่างในชีวิตมันใหม่ไงโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วเนี่ยเซ็งว่าลูกพี่กลับ หมายถึงว่าให้ไปดูกล้องที่สืบสวนไปไล่กล้องดูว่าเหตุการณ์เป็นไงแต่น้องเข้าใจผิดนะครับคิดว่าไปดูกล้องที่ติดอยู่ตามแยกก็เลยไปยือนอูตั้งนานถ,าาถึงหรือยังถึงแล้วพี่เห็นแล้วเห็นกล้องแล้วไม่ใช่คือให้ไปดูจอนะครับไปดูหน้าจอที่ห้องสืบสวนเข้าใจผิดกันอย่างน้อยน้องชายก็ทําให้รู้ว่าตารวจซื่อมีอยู่จริงขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียนพื้นดอนเก็กรองสวัสดิ์ต้องการปรับปตามสนสามเสนเจ้าของเรื่องให้ไปดูกล้อง